ใช่ โดนแล้วครับ โดน สวัสดียามเช้าครับ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วครับผมเริ่มหนาวแล้วก็ขอให้ FC และผู้ติดตามที่เข้ามารับชมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ช่วงนี้หนาวปลาเริ่มลอยดีครับใครออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับนะ วันนี้ก็เข้าพุ่มกอไผ่เหมือนเดิมครับผม มานั่งซุ่มปลาแรดปลาชะโดครับ เช้าๆเงี้ยโอกาสชะโดขึ้นจิบครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมไปกับผมนะครับว่า วันนี้ผมจะโดนปลาอะไรมั่งครับนะ ไปครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสายล่านะครับผมไปแล้วครับ ใช่ โดนแล้วครับ โดน ปลาแรด มันมาคู่เมื่อกี้นะ เดี๋ยวติด อะไรอะ มาปลาไหมอะ หลุดปะเนี่ย หลุดปะเนี่ยหลุดแล้ววะ อ่ะ ไม่ใหญ่ มาคู่เลย มาแล้วครับผมแต้มแรกยามเช้า นั่งจะหลับอยู่แล้วผม เอาไซส์เล็กๆไปชมก่อน ไซส์ประมาณสักฝ่ามือ5ฝ่ามือได้ครับ นี่ ไซส์ไม่ใหญ่ เปิดหัวเปิดหัว แต้มแรกครับผม มาชมปลาตัวแรกครับผม ไซส์กำลังกินตัวนี้ ไอแรดไอแรดไอแรดมา ไอแรดมา โอ้
อะไรอะไร
ไอ้หล่นวะ ของหล่น
อะไรหล่น
ของ
หล่นน้ำอ่ะ
เฮ้ยพันเลย หล่นมาวะนะ
อะไรหล่นมา
อะไรก็ได้ปลาของก็หล่น มาแล้วครับตัวนี้เนื้อฉีกอีกแล้ว เอาปลาไปก่อน เดี๋ยวมาดูปลาแรดตัวที่สองครับผม ตัวที่สองเท่ากับตัวแรกเลยครับ ตัวแรก ได้มาสัก7 โมงเช้าครับผม ตัวที่สองตามไม้ติดครับผมใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ ประมาณฝ่ามือกว่าๆครับผม สายกำลังกินกำลังกิน มีแต้มไม้เรื่อยครับผมเช้านี้เริ่มมีปลาเข้า เดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับนะ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆมาชมครับ รอลุ้นตัวใหญ่ๆ พรุ่งนี้ก็ไปไหนครับผม รับชมกันไปยาวๆ ปลาแรดใหญ่นะ ปลาแรดใหญ่ปลาแรดใหญ่ โดนครับโดน นึกว่าไม่โดน โดนครับนะตายเลย <laughs> แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว โอ้โหใจเสียเลยผม คิดว่าไม่โดนนะ นี่ ใหญ่ด้วยครับ แต้มแรกคิดว่าไม่โดนแล้ว นิ่งไปเลยครับปลา ตอนนี้น่าจะโลกว่าครับ ไหนดูตัวครับนะ โอ้ย นึกว่าจะไม่มีตัวมาหาให้ชมแล้วเมื่อกี้นี้ ว่ายมาสวยๆเลยครับผม มากินมาขึ้นจุดนี้ก่อนครับนะ เดี๋ยวเอาปลาวางก่อน เดี๋ยวบอกนะ มากินมาขึ้นจุดนี้ครับผมแล้วมันก็ว่ายวนไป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 เลยครับ โอ้โห เกือบไม่โดนแล้วนะครับเนี่ย เผื่อน้อยไปหน่อยครับ ไหนชมตัวครับนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวครับผม นี่ครับ แต้มแรกยามเช้าครับผม ไซส์น่าจะมันโลกว่าโลได้ นี่ฮะ ไซส์ใหญ่ครับผม ตัวนี้มาผุดตรงน้ำแรงนะครับผมผมคิดในใจผมคิดว่ามันจะเลยแล้วครับมันจะเลยแล้วครับผมเลยซัดตามเลยครับผม อย่างนี้ครับผม วันนี้เป็นแต้มแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปรวมกับ อีกคลิปนึงครับวันนั้นมาได้ตัวนึงครับผม เดี๋ยววันนั้นได้ตัวนึงก็ไม่ประสบความสำเร็จครับผมตัวเดียวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปรวมกันครับ อันนี้เป็นวันที่2นะครับผม วันที่2ของแต้มแรกครับผม หมานหมานหมานนะ มาแล้วครับผม แต้มแรกของวันที่2สายสวยครับผมปลาแรดแม่น้ำเหมือนเดิมครับผม ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ ไปชมแต้มต่อไปครับนะ ครับสวย สวยครับ โดนดิครับ โดนครับ โดนไปแรดนะครับผม โดนไปแรดนะครับ ช็อตยิงเห็นบ้างไม่รู้นะ มาแล้วครับ แต้มที่2ครับผม ไซส์1 กิโลอีกแล้ว แต้มที่2ครับผม ตอนนี้ช็อตยิงน่าจะไม่ได้นะครับ นี่นะ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้ประมาณก็เท่าตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้ช็อตยิงน่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันมาเร็วมากครับตัวนี้มาเร็วมากเลยผม มายังไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เปิดกล้องปุ๊บยิงไปแล้ว นี่ครับผม แต้มที่2ของคลิปนี้ครับ นั่นนะ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงครับผมช่วงน้ำลงลงทุกวันครับน้ำที่นี่ ไหลลงทุกวันครับผม เนี่ยน้ำที่ไหลลงทุกวันครับ ใครจะมาก็มายิงกันได้ครับผม นี่ครับ ของติดต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ให้ดูตัวครับผม นี่ครับ แต้มที่2ครับผม แต้มที่3ครับ แต้มที่3ของคลิปนี้นะครับผม ตัวนี้มาเกือบโลอีกเหมือนเดิมแต่ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าครับตัวแรกใหญ่กว่านี้ นี่ครับผมเห็นไหม สวยๆครับสวยๆเยี่ยมนะตัวนี้ช็อตยิงไม่ได้นะครับผม น่าจะไม่ได้นะครับในคลิป ถ้าได้ก็ขออภัยด้วยช็อตยิงเพราะผมรีบไง ขึ้นปุ๊บต้องสับเลยครับ ขึ้นปุ๊บยิงเลยครับผม ไม่รันกล้องทิ้งไว้ โหดีใจมากครับนะตัวที่2ครับ ตัวที่2ของเช้านี้แต่เป็นตัวที่3ของคลิปนี้ครับผม สุดยอดสุดยอด อย่าลืมนะครับนะ กดติดตาม กดไลค์เพื่อไปให้กำลังใจกับช่องสายล่าด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้การยิงปลาแรดกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ผมจะทำคลิปออกมาให้นะได้รับชมเรื่อยๆครับ งามงามครับผมนี่